ติดมาแล้วมันบ่ติดหรอก ติดอยู่แล้วเจ้าสิย้านหยัง นี่เด้อครับเด้อ สู่กล่องให้ไข่ดาวไปกิน มึงเอาเด้อ มีจืด นี่แหละ ครับ รถมันเขาบอกปั๊มน้ำมันบ่แห้งเหรอวะ แล้วก่อนไปแจกข้าวเนี่ย เราจะแวะไปดูน้องๆ ที่ม็อบ ใจจริงก็อยากไปครับ แต่วันนี้ติดงาน
แต่วันนี้คนไม่พาไปครับ
วันนี้ใจจริงอยากไปครับ แต่ติดข้าวกล่อง ต้องส่งข้าวให้พี่น้องก่อน ก็รอถ้าได้กลับเร็ว ไม่น่าจะได้กลับเร็วมั้ง กลัวเขาเลิกก่อน เดี๋ยวไปแวะดูหน่อยนิดนึงก็ยังดีครับ ไปดูก่อน มีม็อบวันที่ 7 อยู่ ไม่เป็นไรนะครับ ม็อบวันที่ 7 ยังมีอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตัดตรงนี้แล้วกันนะครับ ไปกับน้องชายสองคน นำเนี่ย มากูสิฉีดให้ นี่นะครับ เราก็ต้องฉีดนะ มาฉีดให้กูนำเนี่ย มา ก็
จับไหนจับไหนเนี่ย
เพิ่นน่ะจังหน่อย ตอนนี้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวกำลังของไปนะครับ ตอนนี้ให้น้องๆ ยกนะครับ บอกเลย
ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด ขนาดสุดยอด
บ่เป็นหยัง เพราะอยู่พุ่น อยู่แถวผม ผมก็แจกมื้อละ 100 กล่อง 200 กล่อง
เยี่ยม เยี่ยม
ก็มีแต่บ่แม่นผมคนเดียวหรอก ก็หมู่พวกกันนี่แหละ คุยกันว่าไผสิมาลงแขก
ไปเบิ่งในเฟซพี่นำ เพราะพี่พ่วงอยู่กับหมอซ่อง พ่วงอยู่กับซ่องนำอยู่ แต่ก็ซ่องนี่ยังยาก แม่น ยังบ่สะดวก เพราะมันเป็นงานฉุกเฉิน แม่น เพราะพี่ก็สิพ่วงกับจอนนี่ พ่วงกันมีหยังก็สิถามไถ่หากัน แต่ว่าวันที่ 5 นี่สิเป็นของศรีเกษ จังหวัดศรีเกษ ต้องการ 600 คน ที่ติดต่อมาเบื้องต้น แต่ว่ายังบ่ทันชัดเจน ถ้าชัดเจนพี่น้องศรีสะเกษรอ แล้วโทรมาถามผมเพื่อลงทะเบียนเป็นจริงเป็นจัง แล้วเขาที่เขาพิธีคัดกรองปกติแล้วจะส่งด้วยรถหกคันศรีสะเกษอ่ะ
โอเค จังได๋
ทีแรกผมติดต่อไปหาไอ้ซองแล้ว ผมบ่ได้ยอดคือแบบว่า ผมบ่ได้ยอดผู้ป่วย ผมก็บ่สามารถส่งเขาได้ พี่น้องก็ต้องได้ยินทุกคนที่
แม่น
อย่าลืมคนขับรถ เดี๋ยวพนักงานนำบวกกัน
ได้ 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 แอดเฟซพี่เข้ามา แต่ว่าเวลาแอดตอนนี้ขอแอดพี่หลายหมื่นแฮง พี่บ่ได้รับ แต่ว่าขอเข้ามาในอินบ็อกซ์เด้อ อินบ็อกซ์บอกว่าอ้าย ผมคนที่ไปส่งเขาอ้ายเด้อ ต้องคือเพราะว่าอ้ายในโปรไฟล์กับเห็นบอกคือกันน่ะนะ
แม่น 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 แม่น
แต่ว่าขออินบ็อกซ์เข้ามา อินบ็อกซ์อ้ายสิเบิ่ง แต่แม่นเฮาก็สิได้รับว่าเฮาสิได้คุยนะครับ เพราะว่าสิมีกลุ่มที่ระบุว่า ครับผม กลุ่มจิตอาสาส่งข้าวส่งน้ำ เฮาสิมีกลุ่มให้ แล้วสิส่งภาพไปให้ แล้วก็สิส่งแผนที่ไปให้ จะได้ง่ายขึ้น
เพราะว่าผมติดต่อไปหาไอ้ซองแล้ว ผมบ่ได้ยอดผู้ป่วย
หมอซองหมอรับเคสหนัก
แม่น
ช่วยซองนี่รับเคสหนักอย่างเดียว เคสเบาขึ้นรถมันไปหลายบ่ได้ ซองรับเคสหนัก
ยกไหนผมก็จะไปส่งให้นะ ผมก็ได้
บางทีหมอก็ ไอ้ผมไปบ่ได้ ผมเมาแค่มาปุ๊บไปปุ๊บมาปุ๊บไปปุ๊บนี่นะ แม่น กับหมอทอมเขาคนละคันกัน มาเจอกับไปคู่กัน
ทีแรกผมว่าผมจะไปเฮ็ดปันสุข โอ้ พี่น้องบ่ได้ ผมก็เลยมาพี้ก่อน เพราะว่าพี่น้องเฮาจอดรถซื้อ อยากซื้อกินซื้อยาก
แม่น แซ่บ แซ่บ สิบ่ได้ของ
ตอนนี้ก็มีข้าวจากพี่ๆ น้องๆ หลายหลายที่นะครับ
พี่เสือนี่ปะ
ฮะ
พี่เสือสามนิ้ววะ
อยู่บ้านเฮามื้อนี้
ผมก็สามนิ้วกันเลย ผม
ว่า
มาตลอด
ว่ามื้อนี้เฮาก็ติดส่งข้าวมาให้พี่น้องแล้วเฮาก็บ่ได้ไป
ผมมาตลอดผม
มื้อนี้แบบฉุกเฉิน
ผมมาตลอด ผมสามนิ้วเหมือนกัน ช่วยเหลือบ้านเรา
นี่ข้าวนะครับ สำหรับพี่น้องเราผู้ป่วยก็จะนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ